สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมาทำ first impression ให้ชมกันอีกแล้วนะ ครั้งนี้เป็นเมคอัพนะคะนี่เลย L'Oreal ตัวใหม่นะคะ อันนี้เป็นตัวที่เมย์เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะมันจะมี Product 2 ตัวด้วยกันนะคะ มาในกล่องแบบนี้ก็ทาง L'Oreal ส่งมาให้ลองนะ แล้วก็คิดว่ามันน่าสนใจที่จะมาทำเป็น first impression ดีก็เลยลองเอามาทำให้ชมกันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยไหว สำหรับตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันจะมีทั้งสองส่วนคือส่วนที่เป็นเมคอัพตาแล้วก็ปากนะกระเนระนาดมากเลยตอนนี้นะคะ คือสำหรับบ้านเราเนี่ยอย่างที่บอกว่า cushion มันค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมมากแล้วก็หลาย ๆ แบรนด์ก็พยายามที่จะทำอะไรอะไรที่เป็น cushion cushion มาเยอะๆ ซึ่งความจริง cushion มันก็แปลง่ายๆมันก็คือเหมือนฟองน้ำอะนะ คือมันก็เป็นฟองน้ำนั่นแหละ ทีนี้ว่าเขาก็เลยเอามาทำให้อยู่ในลักษณะกับ eyeshadow นะคะ นี่เดี๋ยวเมย์เปิดให้ดูก่อนละกันว่า หน้าตาเขาจะเป็นยังไง หน้าตาเขาก็คือลักษณะที่มี eyeshadow อยู่ด้านใน ฝั่งนี้นะคะ เปลาะตรงนี้แล้วก็ตัวหัวฟองน้ำลักษณะแบบนี้นะ อันนี้เมย์ได้มาทั้งหมด4สีนะ คิดว่าน่าจะมีสีนี้นั่นแหละนะคะ ก็มีสีน้ำตาล สีดำ metallic นะคะ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีออกชมพู เดี๋ยวเมย์จะมาลองเล่นทั้ง 4 ตัวแต่งตาให้ชมกันกับอีกตัวหนึ่งสำหรับตัวนี้คือ Tint Catrice Cushion Lip Gradation นะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะลิปสติกที่มาในลักษณะ cushion อีกเหมือนกัน เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อลิปสติกอยู่ด้านในสำหรับความใหม่เนี่ยเมย์ว่าถ้าเป็นอันเนี้ยถือว่าใหม่และแปลกตา เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นลิปสติกที่มาในลักษณะหัวฟองน้ำแยกแบบนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับ eyeshadow เนี่ยเมย์ว่าไม่ใหม่มากเท่าไหร่ eyeshadow แล้วก็ที่เขียนคิ้วเนี่ยมันจะมีอยู่แล้วที่เป็นหัวฟองน้ำและอีกด้านหนึ่งเป็น eyeshadow ทีนี้ว่าเดี๋ยวเมย์พาไปลองแต่งกันเลยดีกว่า เพราะตอนนี้นะคะเมย์ตาโล้นแล้วก็ปากโล้นรอเรียบร้อยนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดู เมย์จะมาพูดถึงส่วนของ first impression ละกันหลังจากที่ได้ลองใช้สดๆร้อนๆนะคะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับ eyeshadow เนี่ย อย่างแรกที่เมย์ชอบนะคือ packaging สวยงามนะคะ แล้วก็สามารถบ่งบอกสีได้ชัดเจนว่าอะไรเป็นสีไหนแล้วก็ เป็นโทนแบบไหนนะคะ ส่วนของ applicator ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเขาทำออกมาได้แข็งแรงดี คือแบบเวลาเปิดปุ๊บ มันก็สามารถดีดแล้วก็นำตัว Product ออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ส่วนเวลาที่เราใช้เสร็จแล้วแต่งตาแล้วอ่ะ แล้ว eyeshadow มันหมดแล้วเราอยากจะเติม เราก็สามารถที่จะเอาใส่เข้าไปแล้วก็หมุนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ดึงออกมา มันก็จะได้ eyeshadow ที่เพิ่มมากขึ้นได้ ส่วนที่ติมี 2 อย่างคือหัวฟองน้ำตรงนี้นะคะ ค่อนข้างใหญ่นิดนึง กินพื้นที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าตรงปลายตรงนี้ก็สามารถแต้มจุดเล็กๆได้นะ แต่อาจจะต้องใช้ความระมัดระวัง ส่วนของ eyeshadow สีสวย pigment ดีมากนะ ส่วนตัวเมย์ชอบเพราะว่ามันเป็นเนื้อที่เหมือนไม่เคยเห็น L'Oreal ทำนะคะ มันจะออก metallic นิดนึง และด้วยความที่มันมาเป็นเหมือนผงผงอัดแข็งอย่างเงี้ย เวลาดึงออกมาเม็ดสีมันจะชัดมากกว่าพวก eyeshadow press ปกตินะคะ แต่มันมี fall out นะคะ ก็คือว่าเวลาเราแต่งตาเนี่ยอาจจะต้องระวังส่วนที่จะตกลงมาบริเวณช่วงใต้ตาตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นหมดเลยทั้ง 3 ตัวนะคะ เลยอาจจะต้องระวังนิดนึง แล้วก็เกลี่ยถูๆๆมากไม่ได้ ใช้การแพ็คนิดนึงนะคะ เล่นกับค่อยๆต้องค่อยๆเล่นกับมัน สีชมพูเนี้ยเมสว่าสวยมาก เป็นสีที่สวยมากนะคะ ต่อไปลิปสติกเนี่ยแน่นอน packaging สวยงามอลังการเมย์ชอบมากๆนะ แล้วก็สามารถเห็นสีที่เราอยากจะใช้เนี่ยได้อย่างชัดเจนนะคะ การใช้งานก็ง่ายอีกเหมือนกันสำหรับหัวฟองน้ำนะคะ ตัวของลิปสติกเนี่ยจะเล็กกว่าสั้นกว่านิดนึง ส่วนของ eyeshadow จะยาวกว่าหน่อยนะคะ ใช้งาน applicator ได้ดีนะคะ เนื้อลิปเนี่ยจะออกมาลักษณะซาตินแล้วก็ค่อนข้าง matte นะคะ อย่างที่เห็นว่าจะไม่มีความฉ่ำวาวเลย เนื้อบางเบานะคะ เน้นการให้สีที่เรียกว่าเป็นสีแบบโปร่งโปร่งโปร่งแสงอะ่ะ คือจะยังเห็นพื้นปากอยู่นะคะ แต่ว่าจะเห็นเป็นสีชัดสดใส สำหรับตัวนี้สามารถทำ gradation หรือว่าที่เขาอยากให้ทำเป็นลิป ombre เนี่ยได้ค่อนข้างดีนะ ถ้าเอาตัวฟองน้ำมาตัดขอบอะไรอย่างเงี้ยเมย์ว่าจะยากนิดนึงมันไม่ค่อยเหมาะกับการที่จะทาให้เป็นแบบคมๆขอบคมๆนะคะเหมาะกับการทาไล่สีอย่างนี้มากกว่าสีจะออกมาลักษณะเหมือน tint ที่เนื้อ matte ๆนิดนึงแต่ว่าไม่รู้สึกแห้งปากอะไรนะแล้วก็สบายริมฝีปากดีนะคะไม่ได้รู้สึก matte จนเกินไปเพราะมันมีตั้งแต่ nude peach nude ชมพูจนถึงสีออกแดงส้มแล้วก็สีชมพูนะคะถือว่าครอบคลุมเมย์สามารถบิวได้อย่างที่เพื่อนๆเห็นหลายๆคนก็น่าจะชอบกันแล้วก็สามารถทำ ombre ได้ไม่ยากนะคะแค่แตะๆๆๆให้ทั่วริมฝีปากแค่นั้นเอง ค่ะก็ทาทั้งหมด7ชั่วโมงนะอย่างที่เห็นเลยว่าไม่เป็นคราบเลยนะแล้วก็สีติดทนดีนะคะวันนี้ก็กินอะไรตามปกตินะ มีแห้งบ้างนิดหน่อยนะคะก็ต้องบำรุงกันดีๆนิดนึงแต่โดยรวมแล้วถือว่าเจ๋งมากๆเลยส่วนตาก็ยังเป๊ะอยู่นะคะสียังสวยอยู่สำหรับการทำลิป gradation หรือว่าลิป ombre เนี่ยนะง่ายๆเลยว่าถ้าใครพื้นปากค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะแนะนำให้ใช้ลิปคอนซีลเลอร์หรือว่าแปรงรองพื้นที่เราลงทั่วหน้าแล้วเนี่ยปัดผ่านปากแล้วนิดนึงนะคะสีปากเราจะได้ drop ลงการทำ gradation พวกนี้ก็จะง่ายขึ้นนะคะส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าน่าลองน่าเล่นนะแล้วก็น่าสนใจสำหรับตัวไอเทม2ตัวนี้นะคะก็ลองไปเล่นกันดูได้วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะเมคอัพวันนี้ถูกใจมากนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย